ดีดีอันนี้ดี
แต่ว่าน้องก็พูดเราเราก็แต่ว่าน้องก็พูดตลอดไงเราน้องอยู่เฉยๆอันนี้เรามาในฐานะ friend ไหม
<chuckles> ครับมาร่วมงาน
ไม่ไม่ร่วมงาน
ร่วม
เฉยๆร่วม
เฉยๆ
งานอ่ะ
งานเฉยๆ
อ่าโอเคไปนะ
ไลฟ์ตั้งแต่น้องก้าวเข้ามา
โอเคปะแล้ววันนี้ฮะความรู้สึกฮะเป็นไง
อ่ะ น้ำปิงมาร่วมงาน
ร่วมงาน
CeraVe ลูกเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากๆครับจริงๆได้มีโอกาสไปไลฟ์กับทาง CeraVe หลายรอบแล้วก็ร่วมงานกันมาตลอดนะครับรู้สึกว่าเป็นอีก product หนึ่งที่ ดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญเลยคือแพทย์ผิวหนังส่วนใหญ่แนะนำแล้วก็แบบ พี่ๆ beauty blogger อะไรเงี้ยแนะนำตลอดก็เลยใช้ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเป็น real user อยู่แล้วเพราะว่าใช้เอง
อืม
ก็เลยดีใจที่ได้มางานนี้ คือจะได้ขอเขากลับบ้าน
ส่วนตัวชอบใช้อะไรที่สุดแบบผลิตตัวไหน
จริงๆชอบใช้ moisturizer ครับตัว พี เอ็ม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัว cleanser ที่แบบดีมากๆ ตอนนี้เขาก็ออก cleanser ตัวที่แบบว่า ตัวใหม่ที่มีในงานวันนี้ด้วยก็รู้สึกว่า
อ่า
โอ้เหมาะมากอยากจะได้กลับสักหนึ่งขวด <laughs>
ครับ เออปกติแล้วมีวิธีการดูแลรักษาผิวหน้ายังไงบ้างนะถ้าถ้าส่วนตัวเรา
ส่วนมากก็จะ อ่าให้ความสำคัญกับการ อ่ารักษาความสะอาด คือต้อง double cleanser เราเช็ดหน้าหนึ่งทีแล้วก็อ่าล้างหน้าหนึ่งที ซึ่งตัว CeraVe เขามีตัว moisturizer ที่ดีเป็นเสริมปราการผิวอยู่แล้ว แต่ว่าที่สำคัญเลยคือเราต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนที่จะไปเสริมตัวนั้นอะไรเงี้ยซึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบให้ชุ่มชื้นแล้วก็ให้สะอาดครับ
อืม อ่ะฝากเชิญชวนหน่อยครับลูกใครมาลองใช้กันหน่อย
ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็สามารถมาร่วมกิจกรรมของ CeraVe นะครับได้ที่สยามเลยนะครับมาเป็นวัยรุ่นสยามแล้วก็แวะมาที่นี่ได้เห็นพี่ๆเขาบอกว่ามีของแจกด้วยเยอะมากทั้งตัวแบบ cleanser แล้วก็ทั้งตัวของ moisturizer ด้วยยังไงก็ฝากทุกคนมาเล่นด้วยนะครับนี่มีให้จับอะไรด้วยใช่ไหม
เออเออ
เออมีกิจกรรมเยอะแยะเลย
นี่แล้วก็มาเจอ friend ของเราด้วยนี่นุนิวเพื่อนน้ำปิงนะครับก็ฝากด้วยครับ
อ่า อ่า โอเคน้ำปิงจ๋าขออัปเดตสถานการณ์ไฟป่าหน่อย
อ่า
เราเป็นคนหนึ่งที่คอพูดเรื่องนี้มาตลอดเลย
ครับจริงๆก็ รู้สึกเอ่อดีใจแล้วก็เกินความคาดหมายไปมากๆเพราะว่าอย่างที่เราบอกเนาะเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องมีคนมาได้ยินเรามากขนาดนั้นเพราะว่าเรายังไม่ใช่คนที่แบบ มีผลงานหรือว่าทุกคนจับจ้องขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าดีใจที่สิ่งที่เราพูดไปมัน impact มันไปมากกว่าแค่ร้อยสองร้อยแชร์พันสองร้อยคนอะไรเงี้ยมันมันไปไกลมากๆแล้วก็รู้สึกว่าอย่างน้อยคือเราก็ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการที่จะให้ทุกคนได้มาสนใจเรื่องประเด็นนี้
อืม
จวบจนถึงวันเนี้ยตั้งแต่ที่พูดไปก็ก็รู้สึกว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นแล้วก็ในเรื่องของแบบแฮชแท็กอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้แบบ ขึ้นมาแบบ ขนาดนั้นก็ก็ยังหวังใจลึกว่ามันก็ยังจะเป็นประเด็นที่เรายังจะพูดถึงกันไปอยู่อะครับเพราะว่า อย่างตอนนี้ก็ยังคุยกับแม่ทุกวันว่าแบบเป็นไงบ้างตอนนี้คือมันไม่ได้หนักแค่ในส่วนของไฟป่าแต่ว่ามันหนักในส่วนของแบบอากาศที่มันแย่มากๆอะไรเงี้ยครับคือถ้า อากาศที่เทียบเท่ากับแม่ฮ่องสอนตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพเราคงจะได้ประกาศหยุดงานกันไปแล้วมั้งแต่ว่าเพราะว่ามันดันไปประมาณสองร้อยกว่าอะไรครับบางวันเกือบสามร้อยอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าพอมันเกิดที่แม่ฮ่องสอนหรือเกิดที่จังหวัดอื่นๆแถบทางภาคเหนือเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้มีความ อิมแพค มากขนาดนั้นสำหรับเราพวกเราก็พูดตามตรงทุกคนก็ยังออกไปทำงานเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีมันไม่ได้มีภาคส่วนที่เขามีอำนาจขนาดนั้นแบบลงมาแบบดูแลมากขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นภาคประชาชนภาคเอกชนอะไรเงี้ยครับก็ก็มีภาครัฐด้วยแต่ก็คิดว่ายังอาจจะยังต้องการมากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับมีพี่ที่เขาเป็นแบบคนที่ดับไฟป่ารู้สึกว่าเขาเสี่ยงภัยมากๆเลยอะเพราะว่ามีเพื่อนของน้ำปิงที่พ่อแม่เขาเป็นแบบคนที่ดับไฟป่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาเสี่ยงชีวิตมากเลยนะแบบมีคนได้รับบาดเจ็บมีคนได้ได้รับผลกระทบบางอย่างจากการที่ต้องมีควันมีอากาศเข้าไปอะไรเงี้ยถ้าถ้าคนเหล่านี้เขาได้รับสวัสดิการที่ดีขึ้นได้รับการใส่ใจที่ดีขึ้นในเรื่องของอุปกรณ์หรือส่งเสริมเขาในจุดที่มันแบบจะทำให้เขาสามารถแบบเข้าไปเป็นหน่วยพิทักษ์ไปเป็นด่านหน้าให้เราแทนได้ก็ก็น่าจะดีครับ
ประกาศ อืมตัวคุณแม่ของน้ำปิงเองได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะที่บ้าน
ได้รับครับคนที่บ้านทุกคนที่อยู่ที่บ้านตอนนี้ก็ได้รับอากาศที่ค่อนข้างแย่มากแบบค่ามันไปถึงแบบสองร้อยสามร้อยกว่าในทุกวันซึ่งมันไม่ได้ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
เดิมทีเครื่องที่มันปรับอากาศมันก็ไม่ได้ช่วยมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ทำงานแค่ในบ้านไงครับ
อืม
คนยังต้องขับรถออกไปแล้วคนภาคเหนือเขาไม่ได้ขับรถยนต์ไงครับส่วนมากก็ต้องขับรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย
อืม
โซมันเข้าไปอย่างเต็มที่
อืม
ก็หวังว่าทุกคนจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนาะแล้วก็อยากให้หันมาใส่ใจจริงๆคือไม่ต้องรอให้ควันมันไหลมาถึงกรุงเทพหรอกมันถึงจะต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยน้ำปิงมองว่าไม่ว่ามันจะเกิดที่ไหนในประเทศไทยทุกคนก็เป็นประชาชนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็
อืม
หวังใจว่านี่ก็จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ทุกคนน่าจะได้รับรู้เนาะเพราะว่าเราเองก็คุยกับคนในพื้นที่ตลอดอะไรเงี้ยก็
อืม
น่าจะพูดได้ประมาณนี้ครับ
อย่างอย่างการที่เราให้สัมภาษณ์อยู่ตอนนี้ก็คือก็ยังไม่ดับเลย
มีทุกวันครับ
จริงเหรอ
ตอนนี้ส่องแฮชแท็กก็จะเห็นว่าแบบขับรถไปตามทางในป่าอะไรเงี้ยมันมันมันไฟไหม้ตลอดซึ่งมันก็เขาเรียกว่ามันยังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะครับแล้วก็น่าจะต้องช่วยกันในหลายๆฝ่าย
อืมซึ่งหลายคนก็บอกชื่นชมว่าน้ำปิงเองอ่ะ
ครับ
ใช้พื้นที่สื่ออะในการ call out เรื่องเนี้ยมาโดยตลอดตั้งแต่แบบยังมียอด
ครับ
follow น้อยๆจนถึงตอนเนี้ย
โอ๊ยครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆน้ำปิงก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้เขาก็รู้สึกว่าเออชื่นชม
อืมก็จริงๆเราเราพูดเรื่องไฟป่ามาหลายครั้งแล้วเนาะเราก็รู้สึกว่าปัญหาที่เราพูดมันมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องไม่ต้องมันไม่ใช่การออกมาพูดให้มันเป็นประเด็นใหญ่ขนาดนั้นแต่เราแค่พูดในในแง่ของการที่เราเป็นคนในพื้นที่จริงๆแล้วเราก็เจอกับปัญหาจริงๆเราก็พูดออกมาแค่นั้นเราก็แค่มนุษย์คนหนึ่งที่พูดแทนเพื่อนๆที่เขาไม่ได้มายืนตรงนี้ไงครับคนอื่นๆเขาไม่ได้มีไมค์มาจ่อปากน้ำปิงอย่างงี้แต่ว่าน้ำปิงอยากจะพูดเพราะว่ามันมีคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเสียงของทุกคนมีความหมายแหละไม่ใช่แค่น้ำปิงแต่ทุกคนตอนนี้ที่ที่ดูอยู่ที่กดรีไปกดแชร์ไปอะไรเงี้ยทุกคนก็ทำให้มันกระจายออกไปเรื่อยๆซึ่งอันนั้นก็น่าจะเป็นขั้นต่ำที่เราจะช่วยได้ตอนนี้ครับ
อืมเรียกว่าสวยทั้งกายและสวยทั้งใจน้ำปิงจ๋ารับไหมประโยคนี้
รับได้ครับ คือน้ำปิงก็ไม่ได้พูดเองอะนะครับ ก็มีที่นักผู้สื่อข่าวพูดแต่ว่า
เออ เออแต่ว่า รับได้เนาะส่วน
รับได้ครับ
หน้าตาดีจิตใจดี
Beauty Brain
เออ
Body
เออ
แล้วก็อีกหลาย B
เอ
ว่ากัน
อคือครบจบที่ตัวเรา
ก็ยังไงขอบคุณพี่ๆชาวเน็ตด้วยครับ ที่ช่วยกระกระจายแชร์กันต่อไปเนาะเพราะว่า ปกติคลิปสัมภาษณ์พวกเรามันมันก็มีคนรีไปอยู่แล้วแหละร้อยสองร้อยห้าหกร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นคือมีคนเห็นไปแบบไม่แน่ใจว่าประมาณสองล้านกว่าอะไรเงี้ยก็
อืมอืมอืม
ก็รู้สึกว่าโหดีใจมากๆที่ คนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆและน้ำปิงก็คิดว่าน้ำปิงก็น่าจะไม่ทิ้งทุกคนที่อยู่ตรงนี้ถ้าถ้ายังทำหน้าที่ตรงนี้ได้ยังพอที่จะพูดถึงสิ่งนี้ได้แล้วมันจะทำให้ปัญหามันถูกมองเห็นมากขึ้น ก็ดีใจมากๆแล้ว
อืมเออน้ำปิงฝากให้กำลังใจทุกๆหลายหลายคนที่เจอปัญหาไฟป่าแล้วก็เผื่อใครอยากบริจาคอะไร
ครับก็จริงๆอยากให้กำลังใจพี่น้องชาวเหนือทุกคนนะครับน้ำปิงก็รู้ว่าปัญหาตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบไฟไหม้ป่าแล้วเราจะดับยังไงแต่มันเป็นหาเป็นปัญหาที่ลงรากลึกไปถึงแบบชาวบ้านรู้ไหมว่าถ้าเผาป่าเองแล้วมันมีปัญหาอะไรตามมาหรือมันมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วเราจะแก้ยังไงเรามีแนวกันป่ายังไงหรืออะไรซึ่งก็คิดว่าน่าจะต้องไปแก้ปัญหาที่จุด ข้างล่างฐานเลยเพื่อไม่ให้มันเกิดซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราจะต้องมาพูดสิ่งนี้ทุกปีซึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยครับก็หวังว่า ทุกคนจะฮึดสู้กันในช่วงนี้เนาะที่มันน่าจะหนักพอสมควร เรื่องอากาศด้วยก็หวังว่าทุกคนจะดูแลรักษาสุขภาพเป็นอย่างดีรวมถึงพี่ๆที่กู้ไฟกู้ภัยกู้ภัยที่เข้าไปดับไฟป่าอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้ดีแล้วก็ช่วยกันสมทบไปก็ได้ครับตอนนี้ภาคประชาชนของพวกเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แต่ก็หวังใจลึกๆว่าภาครัฐก็จะเข้ามาช่วยเหลือมากกว่านี้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับคงไม่มากเกินความสามารถแต่คิดว่าถ้าเรา priority มันขึ้นมาเป็นปัญหาที่ ใหญ่เหมือนกันไม่ต่างจากทุกพื้นที่ในประเทศไทยทุกคนก็จะอยู่กัน อย่างดีขึ้นแล้วเราก็จะรู้สึกว่าทุกคนก็จะได้เป็นคนที่ได้รับแบบการมองเห็นอย่างทุกคนนะไม่ได้ไม่ได้มีไม่ควรมีใครแบบถูกทิ้งไว้ข้างหลังอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะเรื่องนี้
อืม โอเค ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอออ่ะน้ำปิง